สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแอดปุยะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านป่าเส้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาทองทิพย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านป่าเส้าค่ะ วันนี้ผมจะมาแนะนำฐานการเรียนรู้ เพลง ล้านนาครับ ซึ่งอยู่ในแหล่งการเรียนรู้คุ้มผญาครับผม โดยมีครูศิริรัตน์คำชมพูครูที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่พวกเรา โดยกิจกรรมในวันนี้ คือการขับร้องเพลงล้านนา ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ก็เป็นปลาทูตาแป น้ำนักแล โลโลโลแม่หางแม่ไม้ โลโลโล กินข้าวที่นางพริก เน็กดอกปิกปิกก็เป็นตาเหลือตาแล ไป ทางพุทธก็เป็นประตูตาแป น้ำนักแลโลโลโลแม่หางแม่ไม้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนันฐานันดรวิไล ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 โรงเรียนบ้านป่าเส้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัลยาเมืองมี ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 โรงเรียนบ้านป่าเส้า
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับแหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาใกล้โรงเรียนของเรานะคะ นั่นก็คือคุ้มผญา ซึ่งมีคุณครูศิริรัตน์คำชมพู เป็นครูภูมิปัญญาที่จะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเราในวันนี้ค่ะ
เอ๊ะ แล้วคำว่าคุ้มผญา มีความหมายว่าอะไรเหรอคะ
คำว่าคุ้มในความหมายของชาวล้านนาหมายถึงบ้านค่ะ ส่วนคำว่าผญาก็จะหมายถึงความรู้หรือปัญญา เมื่อรวมทั้งสองคำเข้าด้วยกันแล้ว จะมีความหมายว่าบ้านแห่งภูมิปัญญาค่ะ
แล้วที่เรามาพบกันในวันนี้ มีกิจกรรมอะไรกันเหรอคะ
สำหรับวันนี้นะคะ
แล้วก็ติดตามไปขอใช้บริการกันคุณกันที่
พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาเรียนรู้และฝึกทำตุงล้านนาค่ะ
คุณครูแตม นะ
ซึ่งตุงล้านนามีหลายประเภท
หลังจากนั้น
และใช้ในพิธีการต่างๆ ทั้งมงคลและอวมงคลค่ะ
กระดาษที่เหลือ เอากระดาษที่เหลือมา
วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เชิญทำกับพวกเราไปพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรานะคะกำลังทำกิจกรรมทำตุงกันอยู่นะคะ ขั้นตอนดังนี้นะคะ
ตุงนะตุง
ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็จะตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มาติดไว้ที่ปลายของก้านไม้ไผ่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของตุงค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะตัดกระดาษเป็นฝอยๆ แล้วเอามาติดที่ก้านไม้ไผ่นะคะ ในขั้นตอนที่ 4 เราจะเริ่มตัดลวดลายของตุงโดยทำจากข้างในก่อน ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราตัดเป็นลวดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตัดเป็นรูปซิกแซก เมื่อคลี่ออกมาแล้วจะได้เป็นตุงค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมบูรณาการแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ เราจะมาพบกับกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมบูรณาการแหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันค่ะ โดยวันนี้หนูเด็กหญิงพัฒนันหานกรวิไลและ
หนูเด็กหญิงสุกัลยาเมืองมี จะเป็นผู้นำพาทุกท่านเข้าสู่การจัดกิจกรรมบูรณาการแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้างเหรอคะ
ในกิจกรรมวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องโคมค่ะ ซึ่งโคมมีหลายประเภท แต่ละประเภทใช้แตกต่างกันค่ะ
อ๋อ เคยเห็นโคมที่เป็นสีแดงห้อยอยู่ในวัดจีน และใช้ในเทศกาลวันตรุษจีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นั่นเรียกว่าโคมจีน เป็นโคมที่ประเทศจีนใช้ในเทศกาลตรุษจีนค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโคมล้านนา ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวล้านนากันค่ะ
น่าสนใจจังเลยนะคะ งั้นเรามาติดตามกันเลยค่ะ ฐานที่ 1 เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูปเลขาคณิตสามมิติที่มาจากโคมล้านนาค่ะ ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ บูรณาการเข้ากับรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจะบูรณาการเรื่องรูปเลขาคณิตที่เป็นส่วนประกอบของโคมล้านนาค่ะ
ที่ 2วัสดุอุปกรณ์ในการทำโคมล้านนา ส่วนในฐานนี้จะเป็นฐานในการบูรณาการในรายวิชาการงานอาชีพ ซึ่งมีชื่อฐานว่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำโคมล้านนา ในฐานนี้เราจะมาทำกิจกรรม การรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำโคมล้านนา ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำโคม ประดิษฐ์ ที่เราสามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ฐานที่ 3 สร้างงานทัศนศิลป์ ในฐานที่ 3 เป็นเรื่องของการออกแบบลายค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาศิลปะ ในฐานนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการออกแบบลวดลายบนตัวโคม การเลือกสีบนตัวโคมค่ะ
เมื่อเราเรียนรู้แต่ละฐาน
มันจบที่สั้น
แล้ว เราจะสามารถสรุปความรู้
สั้น
ลายเนี่ย
เพื่อเข้าสู่ฐานที่
มันเหลืออยู่ก็
เป็นลายระบบเปิดการ
4นั่นก็คือ
นี่ไงมันต้องได้
จินตนาการที่ครูเพิ่ง
การประดิษฐ์
อย่างนี้
ทำเมื่อกี้นะคะ
โคมล้านนาค่ะ
ไม่มีชื่อลาย
ในฐานนี้
คือมัน
จะเป็นการ
แต่
สั้นสาม
ทำโคมล้านนา
ความเป็นแบบ
แล้ว
โดยนำความ
ล้านนา
ก็ไปยาวหนึ่ง
รู้ที่ได้จากฐานต่างๆ
แล้วก็ไปสั้นอีกสามแล้วก็
เข้ามาเพื่อ
จะมีการ
ไปยาวหนึ่งแล้วก็ต่อ
ทำเป็นโคมล้านนาค่ะ
สั้นอีกหนึ่งเพื่อที่จะไปครบ
เขาจะพับตัดแบบนี้ก่อน